สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวลูกสาวหล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวลูกสาวหล่าจะพามาทำไก่ทอดปาปริก้าอร่อยๆค่ะ ไก่ปาปริก้าทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ ครัวลูกสาวหล่าจะใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้ค่ะ ปีกไก่ส่วนปลายค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ และผงปาปริก้านะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรานำปีกไก่ไปบ้างก่อนนะคะ เราจะใช้ปีกไก่ประมาณ 1 กิโลนะคะ เราจะนำส้อมค่ะมาจิ้มให้ทั่วๆบริเวณปีกไก่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำปีกไก่ไปหมักค่ะ โดยจะใช้ส่วนผสมดังนี้นะคะ ใช้ผงปาปริก้า 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส 2 ช้อนชาค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่น 2 ช้อนชา คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่เย็นประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอไก่ที่นำไปแช่เย็นนะคะ เราก็จะมาทำแป้งทอดกรอบใช้สลับในการทอดปีกไก่ค่ะ ผงปาปริก้าค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าแป้งและผงปาปริก้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำปีกไก่มาคลุกกับแป้งทอดกรอบและผงปาปริก้าที่ได้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำปีกไก่ไปทอดในน้ำมันนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดปีกไก่เราจะใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ ในการทอดปีกไก่นะคะ เราจะใช้ความร้อนปานกลางค่ะ รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ ถึงจะนำไก่ลงไปทอดได้ค่ะ เมื่อเรานำปีกไก่ลงไปทอดได้สักพักนะคะ ให้พลิกปีกไก่กลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ พลิกปีกไก่กลับด้านสลับไปมาจนกว่าไก่จะสุกนะคะ โดยเราจะสังเกตจากความเดือดของน้ำมันนะคะ ที่ลดน้อยลง และสีเหลืองกรอบของปีกไก่ค่ะ เมื่อปีกไก่สุกเหลืองกรอบดีแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นค่ะ
ตอนนี้ไก่ปาปริก้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ